สมรักษ์ยันไม่ได้ล่วงละเมิดสาว สิบเจ็ด เผยโทรถามน้องทำไมแจ้งความพี่ วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากกรณีหญิงสาววัย สิบเจ็ด ปีเข้าแจ้งความปมพรากผู้เยาว์ที่สภ.เมืองขอนแก่น หลังจากเข้าไปเที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น ได้พบสมรักษ์คำสิงห์ อดีตนักชกเหรียญทองโอลิมปิกเจ้าของฉายาไม่ได้โม้ โดยกล่าวหาว่าสมรักษ์หลังจากสถานบันเทิงปิดประมาณตีสาม ถูกทำอนาจารและล่วงละเมิดทางเพศในโรงแรมแห่งหนึ่ง พร้อมกันนี้ได้เปิดเผยข้อมูลว่าสมรักลวนลามและกระทำอนาจารเหตุเกิดวันที่ เก้า ต่อเนื่องเข้าวันที่ สิบ ที่ผ่านมาในหอพักโรงแรมแห่งหนึ่ง โดยได้มีการกอดจูบถอดเสื้อผ้าเปลือยกายและพยายามจะขัดขืนแล้ว แต่ไม่สามารถสู้แรงได้โดยมีการนำอวัยวะเพศจนมีสารคัดหลั่งขึ้น ต้องส่งข้อความไปหาเพื่อนให้มารับ โดยได้ถ่ายภาพสมรักตอนนอนหลับไว้เป็นหลักฐาน และล่าสุดเวลา เจ็ดนาฬิกาสมรักคำสิงห์ก็ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า เมื่อเช้าที่ผ่านมาได้โทรคุยกับน้องวัย สิบเจ็ด ปี คู่กรณีถามน้องว่าทำไมถึงแจ้งความดำเนินคดี ทั้งที่ไม่ได้ทำอะไร แต่ไม่ขอเปิดเผยรายละเอียด เพราะว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนขณะนี้ได้สั่งให้ทนายความดำเนินการ ไม่อยากจะพูดอะไรมาก แต่ขอยืนยันว่าไม่ได้มีการกระทำชำเรา ไม่ได้บังคับข่มขู่ ยืนยันไม่รู้จักกันมาก่อน เจอกันที่ผับครั้งแรกเท่านั้นส่วนสาว สิบเจ็ด ปีที่เข้าผับได้ทั้งที่อายุไม่ถึง สมรักระบุว่าทราบมาว่ามีการปลอมแปลงเอกสารด้วย ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นได้อธิบายให้กับลูกๆเข้าใจ ไม่กลัวว่าจะส่งผลกระทบทางการเมือง เพราะก่อนหน้านั้นเคยสมัครรับเลือกตั้งสสในพื้นที่ขอนแก่น ตอนนี้ต้องรอพิสูจน์ความจริงให้สังคมได้รับทราบ ทุกอย่างต้องมีหลักฐาน กล้องวงจรปิดก็มี สามารถพิสูจน์ได้ ไม่รู้ว่าน้องจงใจแบล็กเมล์หรือไม่แต่พรรคพวกเชื่อว่าน้องจงใจแบล็กเมล์ แต่จะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามก็ต้องพิสูจน์กัน อย่างไรก็ตามเบื้องต้นตำรวจก็ยังไม่ได้เรียกเข้าไปให้ปากคำเพิ่มเติม หลังจากนี้ก็ว่ากันไปตามกระบวนการกฎหมาย ยังไม่พร้อมตั้งโต๊ะแถลงข่าว รอปรึกษาทนายความก่อน